ไบร์ทวชิรวิชญ์กับชีวิตติ่ง complete งานนี้ peak มาก ล่าสุดหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี ได้ไปร่วมงานของทาง Adidas Thailand โดยต้องบอกเลยว่างานนี้มีเหล่าคนบันเทิง ตบเท้าเข้าร่วมงานเพียบ รวมไปถึงนักเตะระดับโลก อย่างเดวิดเบคแฮมก็ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ โดยต้องบอกเลยว่าทำเอาหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ถึงกับ fulfill มากๆเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้สาวเบสรักวนีคำสิงห์ก็ได้ขอเซลฟี่กับเดวิดเบคแฮมซึ่งจังหวะนั้นหนุ่มไบรท์ก็ได้ถอยออกมาไม่กล้าเซลฟี่ด้วย แต่สุดท้ายระหว่างที่เดวิดเบคแฮมกำลังเซ็นรองเท้าสตั๊ดให้กับหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์อยู่นั้น หนุ่มไบรท์ถึงกับนำรองเท้ามากอดเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ก็ยังได้รับการเรียกจากเดวิดเบคแฮมเพื่อมาเซลฟี่ด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นคนไทยคนแรกที่หนุ่มเดวิดเบคแฮมเรียกมาเซลฟี่นั่นเองค่ะ เพราะปกติแล้วจะต้องมีทุกคนมาขอเซลฟี่เดวิดเบคแฮมนั่นเอง แบบนี้เรียกได้เลยว่าหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ชีวิตติ่ง complete มากๆเลยทีเดียวค่ะ หนุ่มไบรท์ขาเข้าใจหรือยังเวลาแฟนคลับรักมากๆ และอยากติ่ง complete แบบนี้ก็คงจะเป็นความรู้สึกเดียวกันกับหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ตอนที่ได้เซลฟี่และกอดทักทายกับทางเดวิดเบคแฮมนั่นเองค่ะ คนมันโด่งดังขนาดนี้ก็ต้องมอบให้กับหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์คนเดียวเท่านั้น ซึ่งนอกจากจะเซลฟี่แล้วนั้นก็ยังได้แท็กใน ไอ จี ของทางเดวิดเบคแฮมอีกด้วย แบบนี้ก็ทำเอาแฟนคลับแห่แสดงความยินดีกับหนุ่มไบรท์เพียบเลยทีเดียวค่ะ อาทิถ้าเบคแฮมสมัยหนุ่ม ยืนคู่พี่แกหล่อกินไม่ลง ทีนี้เข้าใจหรือยังเอ่ยเวลาแฟนคลับเจอพี่ไบรท์อาการมันเป็นยังไง เอ็นดูกอดรองเท้าใหญ่เลย เอ็นดูน้องไบรท์ถือรองเท้ากลั้นไว้ก่อนพี่ไบรท์เอ็นดูตอนกอดรองเท้าแตะมาก แน่นอนว่าตอนนี้ไม่อดทนอะไรแล้วค่ะ คลั่งรักก็คือคลั่งรักถูกต้องไหมคะหนุ่มไบรท์น่ารักซะจริงๆ ขอขอบคุณไบรท์วชิรวิชญ์และเดวิดเบคแฮม
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ